ครับ ตอนนี้ผมก็ได้เอาตัว control นะครับ แล้วก็ตัวปั๊มน้ำนะครับ หย่อนลงไปในถังแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการนะครับ ต่อแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ผมก็จะวางตรงนี้แหละ นะครับผม เดี๋ยวก็จะใช้แดดตอนนี้นะครับ อ่า ก็ประมาณช่วงประมาณ เก้าโมงเกือบสิบโมงนะครับผม ตอนนี้อ่ะถัดมานะครับ ตอนนี้ อ่าผมได้ทำการ อ่าทำ สายดินไว้แล้วนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาสายดินเข้ามาที่ตัวตู้ control ของเรานะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะใส่สายดินก่อนเลยนะครับ ครับ นี่ครับ เราก็จะเอาสายดินเสียบเข้าไปในเบรกเกอร์นะครับ อ่า แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ ตรงหลักดินเองนะครับ ที่เราตอกลงไปเนี่ย ตรงขั้วต่อระหว่างอ่าตัวหลักทองแดงนะครับ กับตัวสายเนี่ย เราก็ต้อง อ่าใส่ให้แน่นเหมือนกันนะครับ ต้องให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็ต้องมีการ อ่าเทปูนลงไปด้วยนะครับ เพื่อเวลาที่ฟ้าผ่าลงมาหรืออะไรอย่างเนี้ยครับ อ่าจะได้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ อันนี้ตามที่ผู้ที่รู้เขาบอกไว้นะครับ อ่า อ่ะ เดี๋ยวทีนี้ อ่ะผมจะปิดลงก่อนนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะเหลือแค่ การเอาแผงโซลาร์เซลล์มาวางนะครับ และจากนั้นก็จะทำการต่อสาย นะครับ เข้าที่แผงโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวทีนี้การต่ออนุกรมเนี่ยเราต่อยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันครับ ครับ มาถึงตอนนี้นะครับ ผมก็ทำการวางแผงไว้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นแดดประมาณช่วงประมาณสิบโมงนะครับ ก็แดดก็ถามว่าแรงไหมก็ยังไม่ได้แรงสักเท่าไหร่นะครับ อ่า แต่ อ่าเราก็เอาตามที่เราสะดวกนะครับ ส่วนการวางแผงนะครับ ก็ยังไม่ได้องศาที่จะทำให้ได้อ่าประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ซึ่งประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยก็คือ จะต้องตั้งฉากกับ แสงแดดนะครับ แต่ว่าอันนี้เราก็เอาตามที่หน้างานเราสะดวกนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูการต่อสายแบบอนุกรมนะครับ ว่าเราต่อยังไง ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวงจรการต่อแผงกันนะครับผม อ่า ก็คือเราจะทำการต่อขั้วบวกของแผงนี้ครับ เข้ากับตัว ดี ซี Surge ขั้วบวกนะครับ ส่วนปลายสายของแผงนี้ก็คือขั้วลบ เราจะเอาต่อกับขั้วบวกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ขั้วลบก็จะต่อขั้วบวก แล้วตรงนี้เป็นขั้วลบนะครับ เราก็จะเอาเข้าที่ลบของตัว ดี ซี Surge เดี๋ยวทีนี้ อ่า เรามาดูที่หน้างานจริงกันเลยครับ อ่า หน้างานจริงนะครับผม เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะต่อไฟบวกเข้ากับตัว ดี ซี Surge นะครับ อ่า ฝั่ง ขวามือเป็นลบนะครับ ฝั่ง เอ้ย ผมพูดผิดนะครับ ฝั่งซ้ายมือเป็นลบนะครับผม ฝั่งขวามือเนี่ยเป็นบวกนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาบวกมานะครับ เข้ากับตัว อ่า นี่ผมต่อไปแล้ว เข้ากับบวกของตัว นี่นะครับ ของตัว ดี ซี Surge ก็คือตรงนี้นะครับ อ่า บวกของ ดี ซี Surge อ่า อ่า นี่นะครับ อ่า เสร็จปุ๊บ จากนั้นครับ เราต่อตรงนี้เสร็จแล้ว จากนั้นเราจะมาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขั้วลบนะครับ แล้วก็เอาเข้ากับขั้วบวกของอีกแผงหนึ่งนะครับ อ่า ขั้วลบที่อยู่ซ้ายมือนะครับ ก็จะเอาเข้า อ่า กับตัวของ ขั้ว ขั้วบวกนะครับ ที่อยู่ตรงขวามือนะครับ อ่ะ เราก็ไล่สายไป อ่ะ เดี๋ยวมันต้องเข้าสายที่ฝั่งขวามือนะครับ อ่า นี่ครับ ฝั่งขวามือถูกต้อง จากนั้นตรงนี้ครับเป็นขั้วลบนะครับ อ่ะ เราก็จะเดิน จากสายฝั่งซ้ายนะครับ เนี่ยฝั่งซ้าย เดี๋ยวเราจะไปเข้า อ่า ฝั่งขวานะครับ อ่า ฝั่งขวา ก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองดึงสาย อ่า เห็นชัดกันไหมครับ อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วจากนั้นก็จะทิ้งสายขั้วลบไว้ครับ สายขั้วลบเนี่ย เราก็จะ เอาเข้าที่ตู้ control ของเรานะครับ อ่า เอาเข้ามาที่ ดี ซี Surge ตรง ดี ซี ลบนะครับ อ่า แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม อ่า จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการวัดโวลต์ดูนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะทำการวัดโวลต์ดู นะครับ ซึ่งตัวนี้แผงเนี่ย มัน สามสิบ กว่าเกือบ สี่สิบ โวลต์นะครับ ถ้าเป็น วี เอ็ม พี อ่ะ แต่ทีเนี้ยเราทำการต่ออนุกรมเราบอกว่าโวลต์จะสูงขึ้นเป็น สาม เท่านะครับ เพราะฉะนั้น อ่ะ ถ้า สาม เท่า สี่สิบ คูณ สาม ก็ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อ่ะ ผมจะตั้งโหมดไปที่ สองร้อย นะครับ เห็นชัดกันไหมเอ่ย อ่ะ ได้ สองร้อย นะครับ ถัดมา ผมจะทำการวัดนะครับ อ่า ก็ทำงานคนเดียวนะครับ มันก็จะจะลำบากแบบนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ อ่า ก็จะผมก็จะแค่แตะๆไว้นะครับ แค่แตะๆไว้นะครับ แล้วก็เอา วัดเลยแล้วกันนะครับ อ่า แตะไปแล้วครับ อ่า ก็ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์พอดีเลยนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็เป็นแดดที่ไม่ได้แรงมากนะครับ ตอนนี้สักประมาณ สิบโมง แต่ก็พอยังพอได้ครับ แต่ว่าการเอียงแผงของผมอ่ะก็ไม่ได้ตามทฤษฎีคือจะต้องตั้งฉากกับตัวแสงอาทิตย์นะครับผม หรือบางคนก็คือแนะนำให้ อ่า อ่า สิบห้า องศาแล้วกัน ค่าเฉลี่ยต่อวันจะได้สูงสุดอย่างเนี้ยครับ อ่า แต่ว่าตรงนี้เราเอาตามหน้างานตามความสะดวกแล้วกันนะครับ อ่ะ ทีนี้ถ้า เราใช้งานนะครับ เราก็ on breaker ขึ้นนะครับ อ่า ก็ on breaker ขึ้น ปั๊บ ขึ้นมาไฟก็จะเข้านะครับ แล้วจากนั้นตรง display ตรงนี้นะครับ อ่า ก็จะมีปุ่ม on off นะครับ แล้วก็กด on off นะครับ ทีนี้ปั๊มก็จะเริ่มทำงานนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ทีนี้อันนี้ถังนี้เป็นหกสิบลิตรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ แล้วก็จับเวลาไปพร้อมๆกันเลย นะครับ ตรงวิดีโอเนี่ยมันก็จะสามารถดูเวลาได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูกันแล้วก็จะสรุปกันนะครับ ว่าถังหกสิบลิตรเนี่ย มันเติมเต็มถังหกสิบลิตรเนี่ยใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะครับ แล้วก็มาคำนวณหาอัตราการไหลกันนะครับ นี่ครับ อ่า ตอนนี้ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ อ่า นี่ครับ อ๋อ น้ำจะเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมปิดก่อนเลย นะครับ ก็ปิดก็กดตรงนี้นะครับ อ่า มันก็จะขึ้นสถานะออฟไว้นะครับ อ่า ไม่แน่ใจว่าเห็นกันชัดไหมนะครับ อ่า อ่า เนี่ย ถัดมานะครับ อ่า นี่ครับ น้ำก็เต็มถังนะครับ อ่า ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเทน้ำออกจากถังนะครับ อ่า เพื่อทดสอบว่าถ้ากรณีที่ฝนตกนะครับ แล้วก็ อ่า เปียกสายดินของเรา อ่า แล้วการที่เราต่อสายดินเนี่ยเข้าตัวกล่อง control ตรงเนี้ย ปั๊มจะยังทำงานได้อยู่ไหมนะครับผม อ่ะ ทีนี้เราจะมา test กันเลยนะครับ เราจะ on breaker ขึ้นครับ อ่า อ่า ตอนนี้แดดก็ไม่มีนะครับ อ่า ตามสภาพนะครับ อ่า แต่ปั๊มก็ยังทำงานได้นะครับ อ่า ปั๊มก็ยังทำงานได้อยู่เลยนะครับ อ่า อ่า แดดมาพอดีนะครับ อ่ะ ทีนี้ครับ ทำงานได้นะครับ คำตอบ แต่ทีนี้เราจะมาลอง test ดู ถ้าเกิดว่าในกรณีที่น้ำขาดเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม อ่ะ ทีนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูบน top view นะครับ ของถัง ครับ นี่คือ top view ของถังนะครับ น้ำก็จะไหลอยู่เลยนะครับ อ่า แดดก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ทีนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทำการยกปั๊มขึ้นนะครับ ให้น้ำมันขาดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมต้องใช้สองมือแล้วครับ ยกขึ้นมาพ้นแล้วนะครับ ลองจับเวลาดูนะครับ ว่ากี่นาทีปั๊มถึงจะหยุด นะครับ ถ้าหยุดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้นะครับ เทสกันดูจริงๆเลยนะครับ เนี่ยครับ ปั๊มหยุดลงแล้ว เพื่อเป็นการโปรเทคตัวปั๊มไม่ให้ปั๊มไหม้นะครับ อ่ะ เสร็จปุ๊บผมหย่อนลงไปอีกทีนะครับ อ่ะ หย่อนลงไปอีกที อุ๊บ อ่ะ อ่ะ ทีนี้กรณีที่ อ่ะ ผมหย่อนลงไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรารอสักพักนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ่า ปั๊มนะครับ อ้าวมีการทำงานนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองอีกทีนะครับ อ่ะดึงขึ้นใหม่อีกที อ่า ดึงให้น้ำขาดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมต้องใช้สองมือแล้วครับ อ่า นี่นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าปั๊มเนี่ยหยุดทำงานลงไปนะครับ อ่าหยุดเลยนะครับ อ่า อ่า นี่นะครับปั๊มหยุดทำงานลงแล้วนะครับ อ่าถัดมาครับเดี๋ยวผมจะทำการ หย่อนปั๊มลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า ถ้ากรณีที่น้ำมานะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ อ่า ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ่าทีนี้น้ำไม่มานะครับ อ่า โอ้นิ่งเลยนะครับ อ่าน้ำไม่มา อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ controller ของเราบ้างครับว่ามันเป็นยังไง อ่า controller ของเราถ้ามันขึ้นโค้ด พี สี่สิบแปด นะครับก็หมายถึงน้ำมันขาดนะครับอ่าถ้าน้ำขาดเรามีวิธีแก้ยังไงอ่าให้เราดูก่อนนะครับว่าปั๊มของเราเนี่ยอ่าตัดการทำงานไป เมื่ออ่าเท่าไหร่นะครับ อ่านานเท่าไหร่แล้วนะครับถ้าเกินสามสิบนาทีนะครับปั๊มจะทำงานเองนะครับเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับอ่าแล้วก็สามสิบนาทีนี้มีน้ำมาเติมบ่อใหม่นะปั๊มก็จะทำงานขึ้นเองนะครับผม ถัดมานะครับผมถ้าไม่เกินสามสิบนาทีนะครับวิธีแก้ปัญหาก็คือเรา off เบรกเกอร์ลงนะครับ ก็รอสักพักแล้วไฟมันจะดับนะครับ อ่ารอสักพัก อ่า เดี๋ยวเรารอมันก่อนนะครับอ่าพอไฟดับนะครับ เรา on เบรกเกอร์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง อ่าให้ไฟเข้านะครับ อ่า จากนั้นลองดูครับ อ่าปั๊มก็จะเริ่มทำงานอีกครั้งนะครับ อ่าน้ำก็จะมา ตอนนี้แสงน้อยนะครับอ่าแต่น้ำก็ยังออกนะครับ โอเคครับนี่คือวิธีแก้ปัญหาตอนกรณีที่สมมุติน้ำขาดปั๊มนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็จบการรีวิวเพียงแต่แค่นี้ครับอ่ายังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสิ่งดีๆสวัสดีครับ